ยอดขายร้อยล้านเนี่ยของปีที่ผ่านมาเนี่ยผมปิดเป้าปี หกหก ไป หนึ่งร้อยสอง ล้านนะครับยังไม่รวมบริษัทลูกนะคือถ้ารวมแล้วน่าจะประมาณสักร้อยสิบเกือบร้อยยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยครับผมมาจากโครงสร้างระบบแฟรนไชส์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแบ่งเป็นค่าแฟรนไชส์และค่าประมาณ ยี่สิบ ล้านนะครับค่าวัตถุดิบประมาณ ห้าสิบ แล้วก็ค่า construction ก่อสร้างสาขาประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านโดยประมาณครับรวมเป็น สาม ก้อนใหญ่ๆเนี่ยครับก็ประมาณ ร้อย ล้าน ซึ่งไอ้ค่า construction เนี่ยก็มาจากการขายแฟรนไชส์มาจากการสร้างระบบแล้วก็เราดูแลศูนย์ถึงร้อยแฟรนไชส์ท่านใด investor ท่านใดไม่มีผู้รับเหมาเราเอาบริษัทเราเข้าไปรับด้วยก็เป็น in house นะครับอ่าก็อยู่ใน rate ที่ราคาตลาดทั่วไป แต่ก็ได้ของที่ตรงกับโจทย์แฟรนไชส์อะไรอย่างเงี้ยครับวัตถุดิบเป็นวัตถุดิบที่เราอ่ะผมเริ่มทำตั้งแต่ ยี่สิบสามสิบ สาขาแรกนะครับก็คือสาขาแรกอะผมยังไม่ขายเพราะว่า economy of scale ไม่ได้ ตรงนี้แหละครับก็ยอดประมาณ ห้าสิบ ล้านนี้ก็มาจากวัตถุดิบที่เราสร้างมาจากระบบแฟรนไชส์จนผมมีห้องเย็นมีระบบโลจิสติกนะครับแล้วก็ส่งไปถึงหน้าสาขาทุกสาขาที่เปิดครับก็จะเป็น หนึ่งร้อย ล้านก็หลักๆมาประมาณ สาม ก้อนใหญ่ๆครับ